วันนี้เรามาดูเรื่อง ในดวงรหัส 177 กันนะคะ รหัสนี้จะมีสามีหล่อรวย ใครอยากได้สามีหล่อรวยต้องดูตัวนี้นะ ถามว่าดูตรงไหน ก็ต้องดูตรงปัตตานี้นะปัตตานี้คือคู่ครอง นะ คู่ครองเป็นดาวศุกร์นะศุกร์นี่ต้องเป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วนะศุกร์ไม่เสียอยู่บนฐานดีฐานดีนะฐานเนี้ย นะแล้วก็ศุกร์อยู่บนฐานพระเคราะห์ดาวนี้คือดาว19นี่เป็นดาวพฤหัส ศุกร์กับดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าคู่ทรัพย์คู่โชค นะคนนี้รหัส177มีสามีหล่อ และรวยนะเพราะว่า ตรงนี้คือทรัพย์สินนะโภคาหมายถึงทรัพย์สินและทรัพย์สินเขาไม่เสียดาวไม่เสียอยู่บนฐานดีถือว่า คนนี้มีแฟนทั้งหล่อทั้งรวยนะ เขาก็เป็นคนธรรมดานะเป็นผู้หญิงธรรมดาแต่ว่ามีแฟนหล่อรวยสาวอยากรู้หล่อรวยเป็นอย่างไรให้ดูที่ดาวศุกร์และ ไม่ชนเสียนะนี่คือปัตตานีไม่ชนเสียและอยู่ฐานดีนะนี่คือปัตตานีคือคู่ นี่คือคู่รวยนะลักษณะดวงแบบนี้คู่รวยนะรับสินแล้วคู่ก็ เป็นบริวารก็หมายถึงว่าก็ดูแลกันดีเป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชคก็โอเคแล้วตัวเขาเป็นเจ้าชะตานี่เป็นดาวอาทิตย์นะอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยเขาจะเป็นคู่สมพลกันนะ คู่สมพล คู่สมพลไปว่าก็เป็นกำลังให้กันนะ ทีนี้อันนี้คู่หล่อรวยแล้วก็มาดูคนอันนี้คู่รวยอันนี้ รวยคู่ อันนี้551นี่รวยคู่นะ อาจจะเอาแบบไหนจะเอาคู่รวยหรือจะเอารวยคู่ นี่ที่คำว่ารวยคู่ก็หมายถึงปัตตานีของเขาไปอยู่ลาภะนะลาภะก็หมายถึงมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมักจะมีคนเข้ามาวุ่นวายเสมอก็ยังดีนะไปมีมัชฌิมาตรงนี้ถ้าไม่ไปตรงมัชฌิมาคือเลข4เนี่ยจะอยู่ข้างล่างเนี่ย4 4อย่างเงี้ยอันนั้นคือรวยคู่แท้จริงเลยนะแต่พอมีมัชฌิมาตรงนี้มันมากั้นไว้หน่อยนึงก็เลยโอเคจะไม่ตะพึดตะพือหน่อยนะก็คือเยอะไป นะถ้าเลข4นี่ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็เลยหาคนที่รวยคู่จริงๆหาไม่เจอหาไม่ได้จริงๆก็เคยเจอแล้วนะแต่อาจารย์ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนทีนี้ คำว่าคู่รวย คู่รวยรวยคู่ นะ เลือกเอาจะเอารวยคู่หรือเอาคู่รวยนะให้ดูที่ปัตตานี้ปัตตานี้ อยู่ตรงลาภะ ลาภะมันหมายถึงมากหมายถึงเยอะหมายถึงเพิ่มนะ ทีนี้ เขาก็ถือว่าดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าดีนะแต่จริงๆเขาก็เป็นคนจริงใจนะคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันและมีความจริงใจนะ แต่ว่าพอเดินมาตรงลาภะตรงเนี้ยมันจะมักจะมีคำว่ามีคนเข้ามาหาเขาก็มีเสน่ห์ไงคนนี้ก็มีเสน่ห์มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ ไม่ได้มีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันนะ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวคำว่ามีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันเดี๋ยวอาจารย์จะเอาดวงของที่ว่าเรารักเพศเดียวกันอะ <coughs> มาให้ดูนะอันนี้คือ รวยคู่อันนี้คือคู่รวยนะ ทีนี้เดี๋ยว วันหลังอาจารย์จะเอาดวงอภิชาตบุตรมาให้ดูนะว่าดูยังไงอภิชาตบุตรก็หมายถึงว่าคนที่มีลูกดี นะ คนที่มีลูกดี ลูกนำพาความเจริญมาให้กับพ่อแม่เขาเรียกดาวอย่างนั้นเขาเรียกว่าลูกอภิชาตบุตรนะแต่วันนี้เอาดาวคู่รวยมาให้ดูก่อนนะ ทั้งหล่อด้วยนะไม่ใช่ว่า รวยอย่างเดียวนะหล่อรวยเลยคนนี้นะสังเกตยังไงถ้าเป็นดาวศุกร์นี่คือขาวหล่อหน้าตาดีนะดาวศุกร์เนี่ยหน้าตาดีนะดาวพระศุกร์เนี่ย ดาวนี้เป็นดาวพระศุกร์นะดาวเลข6เนี่ยแต่ถ้าหน้าตาแบบเข้มคมเข้ม คมเข้ม ก็ผิวจะออกจะดำหน่อยต้องเป็นเลข7ถ้าเลข7ถ้าคนตัวใหญ่ จะขาวได้มีสิทธิ์ขาวนะถ้าเป็นคนตัวรูปร่างหนาตัวใหญ่อะขาวได้แต่ส่วนใหญ่เลข7แต่ถ้าเป็นคนตัวเล็กๆผอมๆก็จะดำนะ นี่คือผิวไม่ขาวอันนี้ผิวโอเคเลยแล้วก็ เลข1สันทัด ก็ค่อนข้างเข้มนะ เลข1คนที่เป็นผู้ชายเลข1เนี่ยก็สันทัด เลข3นะเลข3นี่ค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรผงผางอะ มู่วามผงผาง ผู้ชายเต็มร้อย ผู้ชายเต็มร้อยเลยผู้ชายที่แข็งแกร่งนะเลข3 6 7 1 2อ่ะ2เลข2กับเลข4 2เนี่ยจะเป็นค่อนข้างจะเป็นคนผู้ชายที่เรียบร้อยท่าทางนุ่มนิ่มนะเรียบร้อยแล้วก็ขาวแล้วก็โปร่งจะร่างจะสูงโปร่งนะเลข2เนี่ย2 1 2 3อาจารย์ไม่ได้ลำดับเลข <laughs> เลข4เลข4นี่สันทัดเลยนะแปลว่า ดำแดงนะขาวไม่ขาวแล้วก็ไม่ดำนะดำแดงนะ เลข5นี่ก็ สุขุมดูแล้วสุขุมดูแล้วก็ ค่อนข้างจะหน้าตา ธรรมดาธรรมดานะไม่ถึงกับหล่อมากนะ ธรรมดาแต่ดูดีดูดีธรรมดาแต่ดูดีนะดังนี้แต่อันนี้คือเพราะว่าดาวศุกร์มันเป็นดาวศิลปะดาวบันเทิงไงก็ต้อง ส่วนใหญ่ดาวศิลปะพวกคนที่เขาเรียนศิลปะหรือนักแสดงอะไรเนี่ยนักแสดงพวกนักแสดงอะไรต่างๆเนี่ยดาวศุกร์ก็เด่นดาวศุกร์กับดาวจันทร์เนี่ยเด่นเนี่ย พวกเป็นดาราเนี่ยดาวศุกร์ดาวจันทร์จะเด่นนะ ครบนะคือลักษณะของผู้ชายเครื่องคู่ของใครก็แล้วแต่ไปดูตรงนี้ปัตตานิว่าเป็นเลขอะไรแล้วไปชนตัวไหนไปชนทรัพย์นี่โภคาแปลว่าทรัพย์สิน นะแล้วไปอยู่บนดาวฐานพระเคราะห์19นี่แปลว่าคู่ทรัพย์คู่โชคนะ วันนี้ก็ เรียนเรื่อง คู่ครองกันนะคะ จ้าโอเคจ้า